อให้ TikTok เปิดการมองเห็นลูกค้ามาซื้อเยอะๆ เราจะได้มาปล่อยเพิ่มนะ
ทุกคน วันนี้เราจะไปปล่อยปูหน้าเขียงกันค่ะ พี่คนขายร้านนี้คือดีมาก พอรู้ว่าจะซื้อปูไปปล่อยก็ลดทันทีให้โลละห้าสิบบาทเธอกัดคือตลาดสดมหาชัยเมืองใหม่
พี่
ร้านน้องแนนปูทะเลค่ะ มาถึงก็เจออยู่ร้านเดียวเลย
เจ้าปูเดี๋ยวจะพาไปสู่อิสรภาพนะ เดี๋ยวเราจะไปปล่อยปูกันนะคะ
เราก็มาปล่อยน้องปูกันที่ศูนย์อนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่สองค่ะ ที่นี่เขาก็จะมีพร้อมทุกอย่างเลยนะคะสำหรับอุปกรณ์ปล่อยปู
ที่
แล้วก็จะมีคุณลุงใจดีมาสอนวิธีปล่อยปูให้กับเราด้วย
เขาว่ากันว่า
เชือกที่มัดที่ตัวปูแต่ละจุดมันก็เหมือนปมต่างๆที่มัดตัวเราไว้นั่นเองที่มาปล่อยน้องปูก็อย่าลืมอธิษฐานก่อนปล่อยนะคะดูจากในคลิปก็รู้ว่าเธอว่าเขาคือแบบแข็งแรงขนาดไหน
ใคร คะ
ขนาดเขาโดนมัดไว้นานๆหลายชั่วโมงภาพมาถ้าเราเป็นคนเราต้องถูกมัดแบบนี้
ตัด
เราคงหมดแรงไปนานแล้วสไลเดอร์ปูคือสูงมาก
ส
ฉันปล่อยน้องปูไปไม่รู้ว่าน้องจะลุ้นหรือว่าน้องจะเสียวหรือน้อง